หวัดดีค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยัง
ไม่ใช่
เล่นทราย เล่นผู้เดียวติ
พ่อหนูไม่มีดำดำพี่
จ้ะ
ก็ชีมีลาตี
ม่วนบ่
ม่วน
เล่นอยู่ผู้เดียวก็ม่วน
มันมีบ่มีหมู่เล่น
เหงาบ่
เหงา
<laughs> เหงาคือบ่ไปโรงเรียน
บ่ไปโรงเรียน
จักขวบมึงค่อยสิไปโรงเรียน จักขวบ ตอนนี้ก็ 3 ขวบแล้ว จักขวบมึงค่อยสิไปโรงเรียน หื
ดูเป็ด หาเป็ดกาบ
เป็ดกาบละพุ่น ของเล่นกระจัดกระจายอยู่ทั่ว
ของเล่นหลายอยู่
ของเล่นหลายอยู่ละ บ่เอามาเล่นเนาะ กระจัดกระจายอยู่ทั่วเนาะ
หาเราไม่เอาว่าเอาหยังมา
ของเล่นน่ะเฮ็ดกระจัดกระจาย
กระจัดกระจาย
จ้า ป้า คือได้เป็ดหลายโตแท้
ได้เป็ดหลายโตพร้อม เขามีหลายเป็ดจังอยู่
เด้
เป็ดกาบ
เลี้ยงเป็ดเด้
เลี้ยงเป็ดเอามาจากข้างนอก
เอาหยังให้กิน
กุ๊กไก่
เอาเลี้ยงกุ๊กไก่นำเอา
เฮ้ย ทำอะไรมา
โอ้ย มันเข้ามาบ่ได้ดอกลูก
คนไรปิดไป
พ่อใหญ่ไลปิดไว้
ไว้ มันบ่เข้ามาหรอก มันบ่กล้าหลบมาหรอก มันไปทางพี้แล้ว หานี่ นี่อยากกินนะ เอา นมพิน นมพิน นี่ค่ะ นมพินมาจากเลยนะหอม
จ้า น้องข้าวหอมไปโรงเรียน
น้องหอมไปโรงเรียน
จ้า
นี่ค่ะ มีนมพินกินหยัง
จะไปกรุงเทพฯ อีหลีบ่นี่
อยากไปกรุงเทพฯ อีหลี
โอเคจังได โอเคจังได
โอเค เนี่ย โอเค
โอเค โอ้ นั่นโอเค กดไลค์แล้ว กดไลค์ กดไลค์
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 เออ หมู่เขาไปโรงเรียนก็บ่ได้ไปนำเขา ไปกรุงเทพฯ สิไปหาไผไปกรุงเทพฯ อะ ไปหาไผ
อาสุ
หาไผจ้าไปกรุงเทพฯ น่ะ
ไปชวนกินน้ำแม่บี น้ำพีกับปิดในพร้อม
โอ้ ไปขี่กับกาบเป็ดใหญ่พร้อม ไปขี่อยู่ไส
อยู่ทะเล
โอ้ สิไปทะเลบ่
ทะเล
ฝนสิบ่ตกหำซะบ่ไปทะเล
ฝนบ่ตกหำ
ฝนบ่ตกหำดอก มียายบอกเอาหยังไปฝาก ก็มียายบอกเอาหยังไปฝาก
บอกกินนุน
บอกเอาแมงจีนูน <laughs> สิไปไต่ใส่ละแมงจีนูน รองเท้าผู้ใดน่ะ รองเท้าไผน่ะ
รองเท้ามันครู มันครูตัวเดียว
มันขาด
มันขาดผู้ละเอียด
หมาบักคำผาน
หมาบักคำผานที่ของน้องพิม
จ้า
มันบ่มีนกบิน บินไปตัวตัว หมาบักคำผานที่ว่าไป
คือบอกไปเถอะ
หมาบักคำผานที่ว่าตุ้มตำ
จ้า
ที่ว่าเขาเข็ม
จ้า
ที่ว่ายายเปียก
ติ <laughs> หัวลอยหยัง
หัวลอยแม่กาบ
หัวลอยแม่กาบ <laughs> หัวลอยแม่กาบเป็นหยัง
แม่บี
พ่อชื่อหยัง
พ่อไร
แม่ชื่อหยัง
แม่หลัก
มีส่ำนี้บ่พ่อกับแม่
พ่อกับแม่บี
พ่อใด
พ่อไฟ
พ่อไฟ มีไผอีก
แม่ภาพ
แม่ภาพ
แม่บี
แม่บี เอามายิ้มหวานๆ ให้เพิ่นแหน่เร็ว มายิ้มหวานๆ ให้เพิ่นแหน่ บ๊ายบาย